เดี๋ยวเรามาคุยกับในส่วนของหลวงปู่ทิมหนึ่งห้าเรานะคะ
อ่า
ว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างในส่วนวันนี้นะคะ
มันต้องต้องมีข้อมูลมีทั้งหมดของหลวงปู่ทิมอ่ะจริงๆอ่ะข้อมูลต้องมีต้องต้อง
อ่าฮะใช่ค่ะ ต้องต้องเข้าใจต้องชัดเจนนะคะ
ต้องชัดเจน
ในส่วนของหลวงปู่ทิมแต่ละปีใช่ไหม
เออ แต่ละปีแต่ละรุ่น
ใช่ แต่ละรุ่น
เออเพราะท่านตั้งทุกปี
นะคะ ใช่ค่ะ
เพราะหลวงปู่ท่านตั้งทุกปีนะก็ต้องมีแต่ละรุ่น ท่านถึงว่าหนึ่งห้านี่คือพระพิมพ์นิยมพิมพ์สวยแต่มันมีตั้งพศมาร้อยมาแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ คือ คือจริงๆอ่ะหนึ่งห้าคือพระพิมพ์นิยม พิมพ์สวยแล้วก็พิมพ์เป็นข้างหลังเนี่ยเป็นวัดละหารไร่อย่างชัดเจน
ชัดเจน
นะคะ แต่ทุกพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นวัดไร่วารี
ไว้วลีจะไปพิมพ์เล็ก
อ่าฮะแล้วก็จะเป็นไล่ๆลงมาหนึ่งห้าเนี่ยคือเป็นพิมพ์ที่ชัดเจนที่สุดนะตอนนี้นะคะ
อ่าชัดเจน
น้องกันนะคะ ฝากงานประกวดในส่วนของที่เราจะไปไปเผยแพร่ สายหลวงปู่ทิม
อ้าววันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ในกรุงเทพกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ครับ
นะคะก็เอฟ
ครับ
ซี ของเรานะคะ ในสายหลวงปู่ทิม
ห้องห้องสแตมทองเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่
อ่า
ห้องสแตมป์ทองใช่
ไปรษณีย์ไทยเนาะ
อ่าใช่
ค่ะใช่ ก็อย่าลืมนะคะ
นี่เขาก็ไปเข้าไปประกวดมีพระนอกด้วยไง
เดวันนี้เราได้เอฟ ซี เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของสายหลวงปู่ทิมนะคะเราไปเจอกันในวันที่
แต่ไปดู
บัตรสีชมพู
ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทย
ครับ
ข้างในอยู่ที่สงขลา
แจ้งวัฒนะ อย่าลืมนะคะ สายหลวงปู่ทิมถ้าอยากเจอลุงสมศักดิ์นะคะ
แล้วก็
อยากเจอ เอฟ ซี ก็เจอได้
ติดต่อรับคืนได้ที่ผมเลยครับ
ชมชมชมรมนี้เชื่อถือได้
ใช่ค่ะ
ได้ไปแน่นอน
<laughs> ใบไม่ต้องห่วงนะคะสามสิบวันเราส่งให้ถึงบ้านแน่นอนนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นติดต่อทางกันได้เลยนะคะ
ที่พิเศษคือมีหนังสือลงด้วยนะ
ใช่ค่ะมีหนังสือด้วยเอ้ยลืมหนังสือลืมหนังสือมานะคะ
อ่ามีหนังสือลงด้วยเออเลยมันเลยกันนะ เขาเขามีหนังสือด้วยนะ
ใช่ใครติดรางวัลนี้จะมีหนังสือลง
ใคร
ใช่ค่ะใช่
พระให้
ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็เราก็จะโพสต์ให้ฟรีอัตโนมัติเลยนะคะ
เขาจะมีหลงสือให้หมดเลย
ใช่ค่ะหน้าปกเอยอะไรเอยเครื่องในเนี่ยความรู้คับคั่งนะคะ แล้วก็ได้ได้ความชัดเจนขององค์พระด้วยนะคะ และยังไงฝากงานด้วยค่ะ เอฟ ซี สายหลวงปู่ทิมทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ของลุงสมศักดิ์เราเจอกันในวันที่ยี่สิบเก้า
เจอกันเจอกันวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
เด็กอ่ะ
มิถุนายนนี้ปลายเดือนเนาะ
ยี่สิบเก้ามิถุนาปลายเดือนค่ะสิ้นเดือนนี้
วันเป็นวันอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะวันอาทิตย์นะคะ
อ่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับเจอกันที่งานนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเจอผมกับหลวงศักดิ์ที่งานด้วย
ใช่ครับอ่าครับ
ใช่ค่ะ เอฟ ซีทุกท่านอย่าลืมนะคะ เอฟ ซีของลุง
หมายเลขร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบ
เอฟซีของพี่เขานะคะเราเจอกัน
คุณชอบ
นักการฝากงาน
ไม่อยาก
บูชา
ด้วยนะคะ
ตัวยงนะตังก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้
ติดต่อรับได้เลยครับ
มีเป็นล้านเหมือนกัน
ก็ได้วิชาจากอาจารย์นั่นแหละ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับเพราะว่าเราเราเราถือว่า
นี่
คุณบูชานะครับร้อย
เราศักดิ์เป็นไอดอลเรา
ใช่ค่ะ
แล้ว
หกสิบ
นะคะ
ก็ที่เราเล่นเนี่ยเรา
ร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสิบสอง
เราผ่านพุทธคุณมา
ติดต่อรับ
ใช่ค่ะ
เราประสบ
คืนได้
เราเราเราเจอประสบการณ์ใช่ค่ะ
เราประสบ เราประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหมดนะคือตั้งแต่มามา เอ่อเก็บพระหลวงปู่ทิมเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นเยอะสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้น
นะคะ ใช่นะคะ นี่ค่ะ
ผมเนี่ยป่วยหนักมานะก่อนหน้า
ใช่
ของของแท้มันต้องมีผลให้เห็นนะคะถ้ายังไง
ใช่ ต้องครับ
มันต้องมีผู้ทรงคุณ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่คือหลักเลย
ในหลักความเป็นจริงนะคะ ถ้าถ้าห้อยของแท้เราต้องมีอะไรที่จะบ่งบอกว่าสิ่งที่เราห้อยอยู่ของแท้จริง
ใช่
ๆนะคะ
ใช่
เราเจอกันค่ะของดีวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ